คุณเอมรู้เรื่องไหม
รู้เรื่องค่ะคุณครู
เออเยี่ยมยอด
ทำงานด้วยก็
คุณปุณเป็นยังไง คุณปุณรู้เรื่องไหมคุณปุณ
ดีมากเลยค่ะอาจารย์เริ่มพูดได้เยอะขึ้นค่ะสามารถ
ครูดีใจแท้คุณปุณครูดีใจนะคุณปุณนะนี่ดีไหมเรื่องวันเนื้อหาวันนี้ดีไหมวันนี้ที่อธิบายให้ฟัง
เออ ค่ะ ดีมากเลยค่ะดีมากแล้ว People Thailand ดีมากเลย
เออ
About Thailand ดีมากเลยค่ะ
นะ about Thailand
About
เราต้องเกี่ยวกับพูดเราไม่พูดประเทศไทยจะไปพูดอะไรอ่ะถูกไหมครับ
ใช่ <laughs> พรีเซนต์ประเทศตัวเองดีมาก
เนี่ย เราต้องพูดให้ได้ว่าเราอยู่ตรงไหนยังไงเราต้องเล่าไปค่อยๆตามภาษาคำศัพท์เรามา
ๆใช่ อืมจากท่อง
เนี่ยเห็นเพราะว่า
ใช่ค่ะจากท่องเป็นคำคำก็สามารถตอบเป็นประโยคได้
ค่อยๆไปเดี๋ยวสักวันหนึ่งพวกคุณจะได้ใช้ภาษาเต็มที่เลยนะครับไม่ต้องแบบ ไม่คิดว่ามันจะไม่ต้องไปคิดว่าจะไม่ได้ใช้นะครับเพราะทุกวันนี้มันเป็นทุกประเทศมันก็เป็นประเทศเดียวกันหมดแล้วแหละเพราะว่ามันเร็วมากเรื่องของ
ลอง ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่ามันเชื่อมถึงกันได้หมด มันแบบว่ามันเหมือนโลกมันเล็กลงมากด้วยการติดต่อสื่อสารที่มันเร็วมากนะครับสามารถอยู่ที่ไหนก็รู้เห็นกันหมด ภายในวินาทีเดียวอะเสี้ยววินาทีอะ ดูสิแล้วทำไมชีวิตพวกเรามันจะต้องไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษในอนาคต มันต้องได้ใช้สิคนที่ได้ภาษาอังกฤษคือคนที่มีโอกาสที่ดีกว่าแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นพวกคุณไม่ต้องท้อ ถือว่าในวินาทีชั่วโมงบินนี้เราต้องเอาชั่วโมงบินสูงๆไว้ฝึกประสบการณ์ไว้เยอะๆแล้ววันหนึ่งเราจะได้คุณค่ากับมันได้ประโยชน์กับมันเนาะ บทเรียนวันนี้ยากไหมคุณนิชา บทเรียนวันนี้ยากไหมครับ
ไม่ยากเท่าไหร่ค่ะ
เอาเปิดไมค์เลยก็ได้ไม่เป็นไร Around the world คือรอบโลกเลย around the world นะครับคนนักท่องเที่ยว tourists from many country นักท่องเที่ยว หลายๆประเทศ from many country love visiting Thailand love visiting Thailand รักการมาเที่ยวประเทศไทย visiting Thailand รักการมาเที่ยวประเทศไทย เพราะว่ามันมีbeautiful views มันมีวิวสวยมาก In the center of Thailand มันจะเป็น Bangkok นะ Bangkok is big city เป็นเมือง civilized city เป็นเมืองที่มีศิวิไลเจริญ civilized city Bangkok is civilized city civilized city civilized city is the civilized city เป็นเมืองที่สวยงามทันสมัย modern city modern city มันก็จะมีแบบSky train รถไฟฟ้า subway รถใต้ดินอย่างเงี้ยมีpublic bus รถบัสสาธารณะมีแท็กซี่ มันก็จะเป็นพวกนี้มันก็จะมีแบบ Big Airport สนามบินใหญ่ International Airport สนามบินนานาชาติ International Airport ก็คือ อะไรนะ สนามบินนั้นครับ สุวรรณภูมิ Airport and ดอนเมือง Airport ดอนเมือง Airport มันจะ in the center of Bangkok มันจะอยู่ตรงกลางของกรุงเทพ in the center of Bangkok center ศูนย์กลาง center of Bangkok ส่วนสุวรรณภูมิ Airport มันจะ outside Bangkok in สมุทรปราการ province มันจะอยู่ในจังหวัดสมุทรปราการ นะครับ หรือเรียกว่าอะไรนะหนองงูเห่าหนองงูเห่า <laughs> เออหนองงูเห่าเอาแล้วเขาพูดไป นะฮะ what เขาก็จะถามว่าอะไรล่ะงูเห่า cobra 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 ก็บอกเขา cobra cobra คืองูเห่านะครับน้องงูเห่า cobra งูเห่า cobra pond เป็นหนองงูเห่า pond ก็คือเป็นสระเป็นบ่อนะครับ เป็นแบบ หนองงูเห่าอ่ะเป็น cobra นะครับ ก็ว่าไปนะครับ นะพอเห็นภาพนะพูดให้ได้นะประเทศไทยวันนี้ จะพาเจาะลึกประเทศไทยวันนี้ เจาะลึกประเทศไทยอ้าวต่อไป Southern Thailand Southern Thailand เนี่ยมันเป็นอย่างนี้มี many province มีหลายจังหวัด about 14 provinces ประมาณ 14 จังหวัดนะ about 14 provinces ประมาณ 14 จังหวัด ภูเก็ตมันเป็น is island ภูเก็ตมันเป็นเกาะ is island is small island มันเป็นเกาะเล็กๆ เห็นไหมภูเก็ต ภูเก็ต province เป็น is small island เป็นเกาะเล็กๆ island คือเกาะ island มันมี many foreigner live here มีต่างชาติอาศัยอยู่ที่นี่ many foreigner มีชาวต่างชาติอาศัยอยู่ที่นี่ many foreigner lives here ภูเก็ต is beautiful city เป็นเมืองที่สวยนะครับ around แล้วมันสวยแล้วมี many mountain ภูเขาเยอะ many island มีหลายเกาะ แล้วก็มี the beautiful sea มีทะเลที่สวยมาก beautiful sea ฝั่งอะไรครับ อันดามัน side sea อันดามัน sea ฝั่งทะเลอันดามัน อันดามัน sea อันนี้คืออ่าวไทย หรือไทย Gulf ฝั่งนี้คืออ่าวไทย อ่าวไทยหรือไทย Gulf อันนี้คืออันดามันอันดามัน sea มันจะมี ส่วนฝั่งนี้มันจะมี beautiful beaches มีแบบชายหาดสวยมากรอบๆนี้ beautiful beaches นะครับ มี beach นะครับ beautiful beaches so พูดให้ได้นะครับ อย่าก็ใกล้ไป เนี่ยเราก็ได้แล้ว เนี่ยภูเก็ตภูเก็ต is มันเป็นเมืองอะไร is popular city เป็นเมืองที่ยอดนิยม for tourists สำหรับนักท่องเที่ยว for tourists สำหรับท่องเที่ยว for tourists สำหรับนักท่องเที่ยว for tourists นะครับ tourists นะครับ พูดให้ได้ so พูดต่อไปอีก คำว่า two side สองข้าง two side of Southern Thailand สองข้างของภาคใต้มันจะเป็น the sea เป็นทะเล the sea เป็นทะเล the big sea ทะเลใหญ่เลย the big sea big sea ทะเลใหญ่นะครับ เป็นทะเลใหญ่ ซึ่งทะเลตรงนี้มันแบบเขาเรียกว่าอ่าวไทย อันนี้คืออ่าวไทย นี่คืออันดามัน เราต้องพูดไป เป็น beautiful beach and beautiful mountain นะครับ ซึ่งถ้าเรามาจากถ้าคุณ you travel from สุวรรณภูมิ airport to Phuket airport มันจะ take time about 1 2 hours ประมาณ 1 hour ประมาณ 1 ชั่วโมง จะใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง take time 1 hour ประมาณ 1 ชั่วโมง to get Phuket airport Phuket airport นะครับ ประมาณชั่วโมงกว่าๆนี่แหละ Phuket airport นะครับ มันก็จะมาอย่างเงี้ยนะครับ Phuket airport มาแล้ว so ก็มาง่ายมากนะครับ it's so convenient สะดวก by flight โดยเที่ยวบิน by flight โดยเที่ยวบิน by bus โดยรถบัส by train โดยรถไฟ by train โดยรถไฟ by train ครับนะครับ วันนี้ให้แบบภาษาเกี่ยวกับประเทศไทยเต็มที่เลยนะครับ ประเทศไทยเต็มที่นะครับ ซึ่งบางที่ก็จะเป็นlike พัทยา city มันอยู่ Eastern Thailand ทางทิศตะวันออกนะครับ It's not far from Bangkok ไม่ไกลจากกรุงเทพเพราะว่ามันมีyou can travel from Bangkok to พัทยา City ก็ใช้ take time about 1 hour ประมาณ 1 ชั่วโมง by bus 2 hours by bus ประมาณ 2 ชั่วโมงโดยรถบัสนะครับ ประมาณ 2 ชั่วโมง on motorway road ทาง motorway เลย motorway road so convenient สะดวกมาก so convenient สะดวกมาก so convenient มันจะเป็น beautiful mountain, beautiful mountain and beautiful sea. Mountain ก็สวยทะเลก็สวย It's not far from Bangkok ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วภูเก็ตเนี่ย is far from Bangkok ภูเก็ตอยู่ไกลจากประเทศไทย เชียงใหม่ is far from Bangkok เชียงใหม่ก็มี has a lot of mountain, a lot of mountain ส่วนภูเก็ต has a lot of island มีเกาะเยอะ a lot of island มันเป็นมันมีbeautiful beaches มีชายหาดที่สวยมาก beautiful beaches beaches คือชายหาดที่สวยมาก beautiful beaches เราต้องพูดให้ได้นะครับ เห็นไหม ซึ่งตรงนี้พัทยามัน is popular city นะครับ สวยมากเหมือนกัน for tourism มันก็จะมีmany bar มันมีบาร์เยอะ many massage shop ร้านนวดเยอะmany the malls มีห้างเยอะ
Maybe this time I'll try. I kinda like the way you Me, baby. What am I supposed to do? Honey, if I wanna fall, then I wanna fall into you. If I fall, then I wanna fall into you. How did I get here? I'm officially confused. High up on a tightrope, maybe 1,000 feet. But I'm just too proud to ask you to catch me. Oh, I don't wanna lose you, 'cause of my fears. Oh, you're so much closer than you appear. I'm scared I don't know how to keep you. Maybe this time I'll try. I kinda like the way you call me, baby. What am I supposed to do?